สวัสดีค่ะ อันสิเปลี่ยนกระถางอัน กระถางอัน อิหยังก็ล่ะ ไอ้ไอ้บักพร้าวพี่น้อง ได้บักพร้าวมาประมาณอัน จักหน่วยดอก เอามาหลายอยู่น้องชายเอามาให้หลายอยู่ แต่ว่า มันติดกับประมาณหกเจ็ดต้นมั้งหนึ่งสองสามสี่ห้าหก ประมาณเจ็ดต้นเนาะพี่น้องเนาะ เอามาเป็นสิบแต่ว่าเพิ่นได้ประมาณนี้ก็สิเอาใส่กระถาง ไว้ซะก่อนให้เพิ่นขึ้นดีๆก่อนก็จังสิเอาลงปลูกเนาะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะ ประมาณนี้ล่ะพี่น้อง เบิ่งทีละเห็นบ่ บักพร้าวเด้อพี่น้องเด้ออยู่ออสเตรเลียก็มีบักพร้าวเด้อพี่น้อง ยังว่าโชคดีได้มาจังใดบ่ฮู้น้องสะน้องชายเพิ่นไปทางเหนือเนาะก็ได้ได้มาได้มาก็เลยสิเอามาปลูกเนาะพี่น้อง นี่ก็ประมาณนี้เนาะพี่น้องนี่กำลังสิเป็น baby อยู่ เป็นลูกเป็นเต้าของเพิ่นอยู่นะ เนี่ยประมาณนี้ล่ะ เห็นบ่ ข่อยก็สิเปลี่ยนกระถางก็สิเลี้ยงกันไว้นี่เนาะพี่น้อง เดี๋ยวถ้ามันนั่นแล้วเดี๋ยวข่อยก็สิมาอันนี้ให้เบิ่งอีกเทื่อนึง สิมาเฮ็ดให้เบิ่งอีกเทื่อนึงว่าความเป็นจริงแล้ว ถ้าเพิ่นเสร็จแล้วเพิ่นสิดูดีกว่านี้เนาะพี่น้องสิเลี้ยงไปนำกันไปจั่งซี้ล่ะนี่ล่ะก็สิเอาเข้ากระถางซะก่อนจัก ปีสองปีให้มันหากหลายๆก่อนข่อยจั่งสิเอาลงขี้ดินเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็ประมาณนี้ละพี่น้องประมาณนี้ละเนี่ย เห็นบ่ ได้เลยได้เลยได้เลย เนี่ย สองต้นเนี่ยก็ยังเป็น baby อยู่นะสองต้นนี่ เพิ่นก็ยังบ่ทันได้ว่าเพิ่นสิ เก่งเพิ่นสิอันใหญ่เพราะว่าเพิ่นติดหน้าหนาวอีนางนี่ก็โอ้ยจักสิได้กินบ่ได้กินพี่น้องก็ต้องเปลี่ยนกระถางใหม่ละให้เพิ่น เพราะว่าลิตูนเพิ่นเนาะนี่ล่ะประมาณนี้ล่ะพี่น้องก็บ่มีอิหยังหลายดอกก็ถ่ายเบิ่งซื่อๆว่า ข่อยเฮ็ดอัน คลิปเกี่ยวกับ บักพร้าวพี่น้อง ตอนแรกข่อยก็คิดว่าข่อยสิบ่มีบักพร้าวเด้โอ้ยมันโดดได้มาไปหาซื้อไสก็บ่ได้ พอดีน้องชายเพิ่นไปทางงานทางเหนือ เพิ่นก็เลยเอาใส่รถเพิ่นมา ก็เลยเอามาวางไว้มันผัด ได้มันผัดออกหน่วยเนาะพี่น้องเนาะออกออกเป็นต้นมาเนาะ ข่อยก็เลยสิเอามาอันนั้นนะ เอามาปลูกไว้ กินไว้อิหยังสินะนี่ล่ะพี่น้องก็ประมาณซ้ำนี่ล่ะเนาะพี่น้องเนาะต่อมาก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นางนะแม่เด้อสาวอุบลอยู่ต่างแดนขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องขอบคุณค่ะบ๊ายบาย see you bye.